เขียวหวานนะคะ เห็นไหมคะเขาจะเขียว เอ่อ ออกเหลืองค่ะ เพราะเรา เติมน้ำไปต่อไอ้น้ำปั่นพริกกับใบผักชีเนี่ยลงไป แล้วเรา มันยังไม่เย็นดีนะคะเขาจะเปลี่ยนเป็นเขียวเหลือง แต่ถ้า เติม แต่ถ้าเผื่อเราเติม เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะเสิร์ฟแล้วค่ะ นะคะเติมไปเติมไปอีก แล้วลองคนดูก่อนนะคะ พอก่อน เนี่ยค่ะเขาก็จะเริ่มเขียวยังไม่พอเติมอีก เห็นไหมคะ เติมอีก เออเขาถามว่าเสียรสชาติไหมไม่เสียนะคะเพราะน้ำใบผักชีมันก็หอมแต่ถ้าเผื่อกินไม่เติมไปในนี้ค่ะ เห็นน้องเขาบอกมันคล้ายๆน้ำใบยะนาง ป้าน้องก็ไม่ได้ชิมเติมอีกก็ได้ เนี่ยค่ะคุณจะเติมเท่าไหร่ก็นะคะเนี่ยความเขียวมันก็จะมาเห็นไหมคะ สวยไหมคะ นี่แหละค่ะแกงเขียวหวานขนานแท้ดั้งเดิมของ ของป้าน้องค่ะได้สูตรมาจากคุณแม่นะคะนางวรรณกุลทนบุตรค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเขียวเห็นไหมคะ บางคนเนี่ยไปใส่ใน ในหม้อขณะเดือดๆเขาจะไม่เขียวค่ะ เนี่ยค่ะเขียวเราจะเติมแค่ไหนก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเขาก็จะออกเขียวเห็นไหมคะ เขียวหวานแน่นอนค่ะ ตำรานี้เป็นตำราโบราณนะคะ เอ่อในครอบครัวป้าน้องใช้กันอยู่ ฉะนั้นใครอยากได้สูตรนะคะ ตามไปใน YouTube ครอบจักรวาลโดยป้าน้องนะคะที่ป้าน้องใส่หมวกแม่มดอะค่ะ ป้าน้องจะมีรายละเอียดทั้งหมดให้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ